อันนี้ก็เป็นซุ้มทางเข้านะครับ พระตำหนักคำหยาดนะครับ นี่นะครับ หรือมีป้ายบอกนะครับว่าเป็นโบราณสถานนะครับ พระตำหนักคำหยาดนะครับ ก็มีทางเข้าทางด้านข้างนะครับ บริเวณที่เราจอดรถนี่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นด้านหน้านะครับ จะมีทางเข้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นสะพานไม้นะครับ เดินเข้าไปในพระตำหนักคำหยาดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ครับก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ พระตำหนักคำหยาดนะครับ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เป็นลักษณะก่ออิฐถือปูนแบบนี้นะครับ รูปทรงสถาปัตยกรรมนี่ก็เป็นแบบกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ คือมีด้านข้างนะครับ จะเป็นแอ่นเหมือนเรือสำเภานะครับ เหมือนพระอุโบสถใน วัดแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับนี่นะครับ ก็ บริเวณหลังคานะครับ ก็ได้ถล่มพังลงมาหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่โครงสร้างนะครับ แต่ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ โดยบริเวณภายนอกนะครับ รอบๆนะครับ ก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นลานหญ้านะครับ ซึ่งกรมศิลปากรนะครับ ก็ได้มา บูรณะไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมานะครับ ก็สามารถเลี้ยวเข้ามาแล้วจอดรถได้เลยนะครับ สำหรับพระตำหนักคำหยาดนี้นะครับ Google Map นะครับ ก็กดมาได้เลยนะครับ ก็จะมาถึงบริเวณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆชมโดยรอบพระตำหนักก่อนนะครับ สำหรับป้ายแห่งนี้นะครับ ก็เป็น สิ่งที่บ่งบอกนะครับ ว่าพระตำหนักคำหยาดนะครับ ได้ก่อสร้างมาเมื่อไรและใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ชมตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ เป็นที่ประทับของขุนนางหรือพระมหากษัตริย์ครับ ที่มา เสด็จประพาสแถวๆนี้นะครับ ก็ได้สร้างพระตำหนักนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมครับพระตำหนักและด้านในนะครับ ว่าพระตำหนักคำหยาดนี้ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ และนี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ของพระตำหนักคำหยาดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นศิลปะการก่อสร้างนะครับ จะเป็นแอ่นท้องเรือสำเภาแบบนี้เลยนะครับ เหมือน อุโบสถ แถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับ นี่นะครับ แต่นี่ตามประวัติแล้วเป็นอาคารสำหรับที่ประทับนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับก็เป็นด้านหลังนะครับของพระตำหนักคำหยาดนะครับ นี่นะครับ เก่ามากเลยครับแล้วก็ศิลปะการก่อสร้างนี่เก่ามากเลยครับเป็นพระตำหนัก รูปร่างแปลกนะครับที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ สำหรับพระตำหนักคำหยาดอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะครับของพระตำหนักอีกด้านหนึ่งนะครับนี่นะครับ จะมีเป็น ช่องประตูด้านล่างนะครับ1 2 3 4 5ประตูนะครับแล้วก็ด้านบนจะมีหน้าต่างนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมทั้งด้านล่างและด้านบนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านล่างนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆเข้ามานะครับภายในบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ พอเดินตรงมานะครับด้านในนี้นะครับก็จะเป็นอาคารโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะก่ออิฐถือปูนแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเก่ามากเลยนะครับ นี่นะครับจากช่างประปาฉบับบ้านๆสังเกตดูนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเป็นรูนี่ครับทางด้านข้างนี้นะครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นสมัยโบราณนะครับก็จะเป็นคานไม้นะครับ ที่พาดผ่านมาทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แต่นี่ครับก็จะเป็นเสานะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นลักษณะเสานะครับอันนี้เป็นเสาที่เขาบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นเสาดั้งเดิมนะครับก็จะหักลงมาประมาณนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเสาที่ตั้งขึ้นนะครับแล้วก็รับกับคานตรงบริเวณนี้นะครับด้านบนนี้นะครับก็น่าจะเป็นพื้นนะครับ ของชั้นที่2นะครับแต่ว่า อาจจะทำด้วยไม้นะครับก็อาจจะทำให้ผุพังนะครับถล่มลงมานะครับเพราะว่าลักษณะของช่องรูแบบนี้นะครับส่วนมากจะใช้เป็นไม้ท่อนซุงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเสียบอยู่นะครับ แล้วก็เนื่องด้วย ด้านบนนะครับหลังคาถล่มนะครับก็ทำให้พื้นด้านล่างนะครับผุพังไปตามกาลระยะเวลานะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นไปอย่างที่ช่างประปาฉบับบ้านๆสันนิษฐานนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมด้านบนนะครับ นี่นะครับ อย่างที่ช่างประปาสันนิษฐานไว้นะครับ นี่นะครับ มีการบูรณะนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างที่ช่างประปาบอกเลยนะครับ ก็จะมีเป็นไม้เสียบแบบนี้นะครับ เข้าที่ร่องแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็เป็นคานลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ มีเสานะครับ เป็นเสาอิฐตั้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วพื้นก็น่าจะเป็นพื้นไม้แบบนี้แหละครับ นี่นะครับ แต่ว่า ครับเขาได้บูรณะนะครับ แค่ครึ่งเดียวนะครับไม่ได้มีต่อออกมาทางท่อนนี้ไปชนสุดด้านนู้นนะครับ ก็เลยไม่กลายเป็น2ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ของพระตำหนักคำหยาดนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมนะครับ ว่าด้านบนเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ก็จะพบเป็นแผ่นจารึกนะครับ รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับพระตำหนักคำหยาดนี้นะครับ แต่ว่า ด้วยกาลเวลาอันยาวนานนะครับ ก็ลบเลือนไป นะครับ จนเราไม่สามารถดูได้นะครับ ว่าประวัติความเป็นมาเป็นแบบใดนะครับ นี่นะครับ ก็คือความงดงามด้านในนะครับ ของศิลปะ สมัยอยุธยานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ พระตำหนักแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์นะครับ เวลาเสด็จประพาสมาทางจังหวัดอ่างทองนะครับ นี่นะครับ ทางซุ้มประตูนะครับ ก็จะมีเป็นร่องลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับ ก็น่าจะมี อะไรประดิษฐานอยู่นะครับ ภายในร่องแบบนี้นะครับ ซึ่งมีบริเวณซุ้มประตูทางเข้านะครับ ด้านนู้นก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ก็น่าจะ ถูกเก็บรักษาไปแล้ว หรือว่าถูกโจรกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่น่าสังเกตอีกอย่างนึงนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ มันจะมีรูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรูลักษณะของโครงหลังคานะครับ ที่เป็นแท่งไม้สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะ แทงทะลุมาด้านนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีลักษณะรูนะครับ นี่นะครับ ก็จะโยงเป็นหลังคาด้านบนนะเป็นโครงหลังคาด้านบนนะครับ นี่นะครับ แต่เนื่องจากผ่านระยะเวลามานานนะครับ ก็ทำให้หลังคาทรุดถล่มลงมานะครับ ก็เลยเหลือแต่โครงอาคารที่เป็นอิฐแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นศิลปะที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาทางจังหวัดอ่างทองก็ ชื่นชอบ พื้นที่สถานที่เก่าๆนะครับ ก็เข้ามาชมกันได้เลยนะครับ เหมือนอย่างที่ช่างประปาฉบับบ้านๆมานะครับ สถานที่แห่งนี้ไม่เก็บค่าเข้านะครับ เพื่อนๆมาจอดแล้วก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ แต่ก็จะมีทาง คุณป้าคุณยายนะครับจำหน่ายสิ่งของอยู่ทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีธูปเทียนทองถวายนะครับ แล้วก็ไหว้ ถึงผู้ที่ได้สร้างที่แห่งนี้ไว้นะครับ อันนี้บริเวณด้านข้างนะครับ พระตำหนักคำหยาดนะครับ ก็จะมีนะครับ ที่ประดิษฐานนะครับ หลวงพ่อแป้นนะครับ นี่ครับจำลองนะนี่เป็นองค์จำลองนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ เพื่อให้กราบไหว้สักการะบูชาได้นะครับพระตำหนักคำหยาดแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารจำลองนะครับ สร้างโดยไม้นะครับ เป็นอาคารจำลองพระตำหนักคำหยาดนะครับ ว่า เมื่อก่อนนะครับ มีรูปทรงการก่อสร้างแบบใดนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะจินตนาการไม่ออกนะครับ ทางสถานที่นี้นะครับเขาก็ได้จำลองเป็นอาคารเรือนไม้นะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าในสมัยโบราณนะครับ อาคารนี้มีความงดงามและรูปแบบการก่อสร้างแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็มาชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็เราจะได้จินตนาการออกนะครับ ว่าอาคารนั้นสมัยก่อนนะครับ ก่อสร้างเป็นแบบใดนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็ ถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับ ที่กรมศิลปากรเขาได้มาจำลองไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวพระตำหนักคำหยาดนะครับ ในอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ที่ผ่านมาทางจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวสถานที่ทางประวัติศาสตร์แห่งนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งมีอาคารที่ยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ และมีการจำลองนะครับ เป็นศาลาไม้นะครับ ให้เพื่อนๆรับชมดูนะครับ ว่าสมัยอดีตกาลนะครับ พระตำหนักคำหยาดเป็นที่ประทับนะครับของเชื้อพระวงศ์นะครับ ซึ่งทรงมาผนวดนะครับ เป็นลักษณะแบบใดนะครับ เพื่อนๆก็ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็ต้องลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่ง หรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ